สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกก็จะมาสอนนะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการนำรูปภาพนะคะนำรูปภาพที่ทำการประชาสัมพันธ์ธุรกิจอินดีมของเรานะคะ มาแปะใส่ในวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพในการบรรยายธุรกิจ หรือว่าจะเป็นข้อความคอมเมนต์นะคะ เราสามารถที่จะแคปนะคะแคปข้อความคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์เรานะคะ แล้วเอามาแปะใส่วิดีโอเพื่อบรรยายข้อความก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรูปภาพในการบรรยายธุรกิจก็ได้นะคะ วันนี้นกก็จะมาสอนเนาะว่า เราจะเอารูปภาพมาแปะนะคะ แต่วันนี้นะคะนกก็จะ มาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะคะ ที่นกใช้งานอยู่ณตอนนี้นะคะ ชื่อแอป PRISM Live นะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะสามารถ ถ่ายรูปก็ได้นะคะทำวิดีโอก็ได้ แล้วก็ไลฟ์สดก็ได้ด้วยนะคะ คือแอปนี้เป็นแอปที่ดีมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะนกก็จะมาแบ่งปันตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้พี่ๆนะคะลองโหลดมาเล่นกันดูเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ไปติดตั้งกันก่อนนะคะ ไปติดตั้งก่อนนะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า PRISM Live นะคะ P R I P R I S M นะคะ เอาหาก่อน P R I S M นะคะ เราก็จะขึ้นคำว่า PRISM Live นะคะ นี่นะคะ ที่นกวงกลมไว้สีแดงนะคะ พอขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปนะคะ ของนกทำการติดตั้งแล้วนะคะทำการติดตั้งแล้ว ของพี่ๆถ้ายังไม่ทำการติดตั้งติดตั้งก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปเลยได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ของนกมันทำการติดตั้งแล้ว ก็จะขึ้นมาหน้าตัวเองแบบนี้เลยนะคะ คือแอปเขาจะดีมากนะ เขาจะมีลูกเล่นเยอะมากเลย จะแต่งหน้าแบบให้เนียนสวยก็ได้นะคะ แต่วันนี้นกก็จะมาสอน ก็คือสามารถอัดวิดีโอก็ได้เนาะ เรามาสังเกตปุ่มด้านล่างกันนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม connect นะคะ connect Connect ก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปได้เห็นไหมคะ สามารถที่จะถ่ายรูปด้านหลังได้นะคะ ต่อไปปุ่มที่2ก็คือปุ่มไลฟ์จะเป็นปุ่มไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดก็ได้นะคะโคตรแบบดีมากเลยนะคะไลฟ์สดก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็ปุ่มที่3ก็คือเป็นปุ่มวิดีโอนะคะเป็นปุ่มวิดีโอเราสามารถอัดวิดีโอนะคะได้เลยนะคะปุ่มที่4ก็คือเป็นปุ่ม ถ่ายรูปนะคะ photo นะคะก็คือสามารถที่จะ ถ่ายรูปด้านหลังนะคะ ไลฟ์สดก็ได้วิดีโอก็ได้นะคะหรือ ถ่ายรูปก็ได้นะคะแล้วจะทำยังไงที่ว่าจะเอารูปภาพนะคะหรือว่าข้อความที่เราแคปไว้เนี่ยมาแปะเพื่อบรรยายนะคะ เราต้องทำการใช้นิ้วชี้ของเราเนี่ยค่ะใช้นิ้วชี้ของเราเนี่ย ปัดไปทาง ซ้ายมือนะคะปัดรูปโทรศัพท์เนี่ยค่ะไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะคะ ของนกมันก็จะมีรูปอยู่แล้วนะคะ ดูปุ่มด้านบนนะคะคำว่า media ค่ะ คำว่า media เรากดเข้าไปใน media เลยค่ะ มันก็จะขึ้น media คลังรูปภาพที่เราบันทึกไว้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ <laughs> นะคะ เราสามารถเนี่ยเลือกรูปนกสมมุติว่านกเลือกรูปนี้นะคะ มันก็จะมาเก็บใน PRISM Live ของเราในคลังรูปภาพใน PRISM Live ของเรานะคะ นะคะเราอยากที่จะเอารูปภาพเนี่ยมาบรรยายทำยังไงเนาะนะคะเราก็แค่จิ้มที่รูปภาพเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาไว้ที่ มุมอยู่มุมไหนเนาะที่มันไม่ได้บังหน้าเราอะค่ะ นะคะที่มันแบบเวลาโพสอะแล้วไม่ได้บัง รูปภาพหรือไม่ได้บังหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราก็บรรยายเราก็แปะรูปภาพอย่างนี้นะคะ หรือก็ เราก็ไปอีกทีนึงปัดไปอีกทีนึง หรือว่าจะเป็นข้อความที่เราแคปมานะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย สามารถเอาไปลงในแบบ YouTube ก็ได้ เพจก็ได้นะคะเพจก็ได้หรือว่าจะเป็นTikTok ก็ได้เห็นไหมคะใน TikTok เขาจะทำข้อความภาพแบบนี้เนาะข้อความคอมเมนต์นะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็อยากจะเพิ่มรูปภาพก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเลยก็ปัดไปทางซ้ายนะคะแล้วก็เพิ่มรูปภาพเห็นนกก็จะมีโลโก้เนาะ <laughs> มีโลโก้เห็นไหมคะนกก็จะทำโลโก้อินดีมไว้นะคะหรือพี่ๆท่านไหนอาจจะทำ ช่องทางการติดต่อเห็นไหมคะ นกก็มีช่องทางการติดต่อของนกด้วยเนาะนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆแล้วเพียงแค่เรานะคะอัดวิดีโอไปด้วยนะคะพร้อมกับภาพบรรยายไปด้วยเนาะแบบ แอปเนี้ยเป็นแอปที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะแล้วมันสามารถไลฟ์ได้ด้วยเนาะแล้วคือเราไม่ต้องไปแต่งเยอะเพราะว่าแอปเนี้ยมันแต่งหน้าให้เราเสร็จแล้วอะค่ะแต่งหน้าให้เราเสร็จแล้วเนาะนะคะพี่ๆลองนะคะพี่ๆลองนำไปเล่นกันดูเนาะนะคะ การประชาสัมพันธ์การทำคลิปลงนะคะไม่ต้องยาวมากเนาะนะคะไม่ต้องยาวมากใช้เวลาเพียง1นาทีก็ได้นะคะ3นาทีก็ได้หรือจะเป็น5นาทีก็ได้นะคะถ้าเกิน5นาทีเนี่ยเวลาเราส่งเข้าในไลน์เนี่ยก็คือจะได้แค่5นาทีนะถ้าเกินจาก5นาทีอ่ะก็คือไลน์เขาจะไม่สามารถที่จะส่งเข้าไลน์ได้ถ้าอยากถ้ามันเกิน5นาทีขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้ทำช่อง YouTube นะคะ อัพลง YouTube เลยนะคะมันก็จะได้แบบเนาะเป็นวิดีโอยาวนะคะที่เราสามารถที่จะพูดได้ยาวได้เนาะแต่ถ้าอยากให้เป็นคลิปสั้นนกขอแค่ 3-5 นาทีก็พอหรืออาจจะเป็น 1-2 นาทีก็ได้เนาะพี่ๆทุกคนเนาะนะคะลองนะคะลองไปทำกันดูเนาะแบบ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะในการที่จะออกมาสร้างตัวตนเนาะเรามาเล่าเรื่องราวการประชาสัมพันธ์ธุรกิจของเราเนี่ยเล่าว่าทำไมเราถึงมาทำอินดีมเนี่ยก็ใช้แอปนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะนกก็มาแบ่งปันแอป PRISM Live ให้พี่ๆทุกคนเนาะได้ลองไปใช้กันดูนะคะก็วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ